ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอด duangpayakorn นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในวันนี้ค่ะอาจารย์ขออนุญาตทำนายดวงชะตานะคะ ในผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันเกิด แล้วก็จะเป็นลำดับคลิปนะคะ ของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายประจำวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคมปี 2566 นะคะ ในการทำนายดวงชะตาในรายวันนะคะ คือทั้ง 7 วันเกิดเนี่ย อาจารย์จะใช้การ์ดที่เรียกว่าจิตเดิมแท้หรือไพ่จิตเดิมแท้ในการทำนายดวงชะตานะ เอาล่ะ ท่านใดนะคะที่นะคะเกิดในวันอังคารนะ เดี๋ยวเรามาทราบกันนะคะว่าดวงชะตานะคะ ทั่วไปของคุณนะคะในช่วงวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคมปี 2566 ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร อาจารย์จะให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันสับไพ่9ครั้งแล้วก็เลือกไพ่12ใบ12ตำแหน่งตามตำแหน่งของ 12ภพนะคะ ท่านใดเนี่ยอาจารย์ขยายนิดนึงนะคะ ท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ9ครั้งนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12ใบ12ตำแหน่ง การทำนายแบบนี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารท่านใดค่ะ ใครก็ตามที่รับฟังอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าต้องการคำแนะนำแนวทางในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องการงาน การเงินความรัก หรือว่าต้องการ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะและท่านใดที่ต้องการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยการ์ดจิตเดิมแท้หรือไพ่จิตเดิมแท้เรียนรู้นะ อาจารย์เปิดสอนนะคะในเรื่องการทำนาย อันนี้ไม่ต้องมีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของวันเดือนปีเกิด ไม่ได้ใช้ในเรื่องของเวลาเกิดนะคะ เป็นเรื่องของการหน้าไพ่เพราะหน้าไพ่เนี่ยจะมีข้อความ มีคำถาม มีคำทำนายให้เสร็จเรียบร้อยใครก็ตามที่ตัดสินใจเรียน อาจารย์จะมีการ์ดตัวนี้ที่เรียกว่าการ์ดชุดจิตเดิมแท้ เป็นชุด 99 ใบ 99 อารมณ์ 99 อารมณ์เหตุการณ์เนาะ และอาจารย์เป็นคนออกแบบเองทั้งหมดในเรื่องของข้อความ มีอีบุ๊กให้ด้วยนะคะ มีคอร์สเรียนให้ มีเครื่องมือให้คุณ 1 ชุด มีการ์ดให้คุณ 1 ชุดนะคะ 99 ใบนะ 1 ชุดพร้อมคอร์สเรียนพร้อมอีบุ๊ก ท่านใดที่มีความสนใจเรียนรู้ การทำนายดวงชะตาด้วยการ์ดที่เรียกว่าการ์ดจิตเดิมแท้นี้ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ค่ะ ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เรียนรู้เพื่อเปิดดวงให้ตัวเอง เปิดได้บ่อยๆ ไม่มีข้อจำกัด เปิดช่วยเหลือคนอื่น หรือประกอบเป็นอาชีพให้กับตนเองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วง 1 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคมดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์ก็จะเรียงลำดับเนาะแถวบนนะคะก็คือภพที่ 1 ถึงภพที่ 6 แถวล่างก็จะเป็นภพที่ 7 ถึงภพที่ 12 เป็นความหมายตามตำแหน่งต่างๆของภพนะคะ อาจารย์จะยึดโยงเชื่อมโยงในเรื่องการวางหน้าไพ่คล้ายๆกับข้อยิปซีค่ะที่อาจารย์สอนอยู่หรือไพ่ยิปซีที่อาจารย์เปิดอยู่แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยอาจารย์จะทำนายในเรื่องของราศีเกิดจะมีเรื่องของวันของเดือนของเวลาต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นการ์ดจิตเดิมแท้นี้เราจะไม่มีเรื่องวันเดือนปีเกิดคุณไม่ต้องมีพื้นฐานใดๆคุณก็ใช้การ์ดนี้ได้เพราะข้อความหน้าการ์ดเห็นไหมคะจะมีคำทำนายให้เรียบร้อยค่ะเป็นคำทำนายสั้นๆได้ใจความนะคะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะนี่คือหน้าการ์ดของผู้ที่เกิดวันอังคารวันอังคารค่ะเดี๋ยวเริ่มนิดนึงว่าอังคารเนี่ยคือลักษณะของคนที่มีเลือดนักสู้เนาะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเลยค่ะแล้วก็รักความยุติธรรมไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่เป็นคนที่ชอบลงมือทำมากกว่าการพูดเพียงอย่างเดียวเป็นนักต่อสู้ทีเดียวนะคะเป็นคนที่กล้าหาญมากๆเพราะนี่คือความเป็นตัวตนของคุณเลยนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าตัวตนของคุณในหน้าไพ่เนาะช่วงนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรตำแหน่งที่1ถึง6ตำแหน่งที่7ถึง12ตามตำแหน่ง12ภพนะภพที่1คือภพตัวตนหรือภพตนุหรือตัวตนของคุณนะคะเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณค่ะคุณได้ไพ่คำว่าอึดอัดนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะจะมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องไม่สบายใจอะไรบางอย่างเห็นไหมคะมีกุญแจมากมายมีดาบมากมายเต็มไปหมดเรื่องอึดอัดใจเรื่องไม่สบายใจมีความทุกข์ในใจมีความกังวลใจบอกใครไม่ได้บอกใครไม่ถูกหรือมีความลับอะไรบางอย่างที่คุณกำลังเก็บกำลังปิดบังหรืออึดอัดในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะนี่คือตัวตนของคุณในใจเก็บอะไรไว้อยู่นี่คือความเป็นคนเกิดวันอังคารจะมีพื้นฐานนะตอนนี้นะเหตุการณ์มันมาแบบนี้ค่ะแล้วเรื่องการงานตำแหน่งการงานตำแหน่งที่10กรรมะการงานคุณได้ข้อความว่าแรงดึงดูดจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะอะไรก็ตามที่อึดอัดใจเปิดประตูออกมาหน่อยนะคะเพื่อจะได้เปิดรับสิ่งต่างๆจะมีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานการกระทำเกิดขึ้นจะมีแรงดึงดูดที่ดีอะไรบางอย่างจะมีคนหยิบยื่นในเรื่องโอกาสช่องทางด้านการงานอะไรบางอย่างเข้ามาให้ใส่ใจเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมหยุดขัดแย้งในใจแล้วก็เปิดใจเรียนรู้นะคะเพราะบางครั้งเรามีความกังวลใจเราอึดอัดกับสิ่งที่มันเป็นโอกาสข้อเสนอที่มีคนหยิบยื่นให้นะบางครั้งอึดอัดน่ะขอให้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถที่ติดตัวเรามาใช้ความรู้ต่างๆในการศึกษาเพิ่มเติมลงมือทำแล้วก็โอบรับกับโอกาสที่มีผู้หยิบยื่นให้ตอนนี้นะทำให้เต็มที่ค่ะและเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเป็นไปตามสิ่งที่เราได้ลงมือทำเพราะคนเกิดวันอังคารเนี่ยชอบลงมือทำมากกว่าการพูดก็เลยไม่ค่อยพูดอะไรกับใครเก็บทุกอย่างเอาไว้เพียงคนเดียวแล้วก็ให้การแสดงออกเป็นผลลัพธ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังเรื่องความทุกข์ในใจนะบางทีมันเก็บไว้มากๆมันขัดแย้งกับตัวเองมันขัดแย้งกับเรื่องของความต้องการมันไม่ตรงกับความต้องการของเราการแสดงออกกับการกระทำมันอาจจะตรงข้ามกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เนาะทำนะคะเปิดใจเรียนรู้แล้วก็หยิบทักษะต่างๆที่เรามี เอามาลงมือทำให้เต็มที่ในเรื่องของการงานจะมีแนวโน้มเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้นะคะก็ต้องเปิดใจเรียนรู้ว่าพูดง่ายๆต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะหาความรู้เพิ่มเติมโดยด่วนในทุกๆโอกาสที่กำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามาเรื่องการงานต่อไปเรื่องการเงินรายรับรายได้ตำแหน่งที่2กระดุมพระเดอะซันมาค่ะอันนี้เป็นไพ่ดวงชะตาฟ้าส่องสายเห็นมาเช้าวันใหม่ถ้าคุณทำตามที่อาจารย์แนะนำนะคนเกิดวันอังคารนะอาจารย์แนะนำนะคนเกิดวันอังคารคะคุณจะพบลู่ทางพบช่องทางการเงินอะไรบางอย่างที่ดีเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแต่ต้องเปิดใจนะคุณเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรอยู่แล้วคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญอยู่แล้วก็ขยันด้วยความขยันของคุณคุณต้องทำให้มันเต็มที่ด้วยในเรื่องของการดึงศักยภาพตัวเองออกมาอย่าไปขัดแย้งกับตัวเองเนาะทำให้เต็มที่กับทุกโอกาสที่เข้ามาหรือฉกฉวยโอกาสที่มีอยู่ณตอนนี้รายรับคุณจะสอดคล้องกับการกระทำคุณเองหยุดขัดแย้งและลงมือทำค่ะจะมีดวงเปิดทางเรื่องอะไรบางอย่างด้านการเงินรายรับเข้ามารายจ่ายนะต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบฉับพลันรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวระมัดระวังเรื่องการเดินทางระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่เป็นลักษณะของการปรับแก้ไขปัญหาจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่คนเกิดวันอังคารต้องนำไปแก้ไขเรื่องที่อึดอัดใจไปเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างรายใจร้อนนะคนวันอังคารเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังความใจร้อนระวังการแสดงออกระวังการปะทะอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดหรือคนที่เราจะต้องไปคุยงานด้วยระมัดระวังเรื่องนี้นะคะอารมณ์การแสดงออกนะคะรายรับโดดเด่นแต่รายจ่ายมาแบบฉับพลันบริหารจัดการดีๆจะคิดจะลงทุนอะไรหาศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องการทำอะไรเพิ่มเติมรอดูจังหวะอะไรก่อนอีกทีนึงช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปแล้วจะดีกว่าประคับประคองช่วงต้นก่อนรายรับมาแต่รายจ่ายมันเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารดีๆในเรื่องนี้นะคะอาจจะมีโชคด้านการเงินเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายฉับพลันเช่นกันเพราะฉะนั้นความอึดอัดใจต้องแก้ไขเรื่องนี้ก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่คุณวุ่นวายใจอยู่ก็ได้ในเรื่องของรายจ่ายที่มันเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็เปิดใจรับในเรื่องดีๆส่วนเรื่องที่ต้องปรับแก้ไขก็มีเหตุและผลหาข้อมูลในการปรับแก้ไขไปเชื่อว่าจะมีทิศทางค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้นะคะตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบที่จะเข้ามาในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของอารมณ์นะคะต่อไปเรื่องของความรักคนมีคู่ตำแหน่งที่7ตำแหน่งปัตตนิคำว่าหลงทางหมายถึงระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกความปรารถนาความพอใจอะไรที่มันมีมากเกินไปแล้วแสดงออกไปโดยไม่รู้ตัวความอยากได้อยากมีที่บางทีมันเกินขอบเขตอ่ะมันไม่มีความพอดีอ่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังค่ะหนึ่งหรือคนที่จะเข้ามาแทรกกลางภายในครอบครัวหรือไม่ตัวคุณเองไปรู้สึกไปชอบพออะไรบางอย่างที่มากเกินไปแสดงออกเกินความพอดีระมัดระวังเรื่องนี้อาจจะทำให้เราอึดอัดใจก็เป็นได้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะคนโสดค่ะคนโสดยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ยังครึ่งๆในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสเรื่องของการงานหรือมีเรื่องอึดอัดใจอยู่ความรักก็เลยไม่ค่อยโดดเด่นคนที่เข้ามาก็เหมือนศึกษาดูใจกันไปก่อนเป็นเพื่อนเพื่อนคุยเพื่อนรู้จักไปก่อนยังไม่ค่อยเด่นในเรื่องของการพัฒนาเป็นเรื่องของความรักก็ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นเพื่อนไปก่อนอย่างน้อยๆเราทำอะไรเราก็มีเพื่อนเรามีคนในใจอยู่ที่แบบจะคอยรับฟังเราได้เห็นไหมคะเพื่อนรู้ใจ ที่อยู่ในใจอยู่ข้างกายคุณตลอดเป็นเพื่อนไปก่อนคุยกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องของความรักดูดูไปก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบเพราะเหมือนกับว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณมีเรื่องต้องแก้ไขอะไรก่อนในเรื่องของการงานกับสิ่งอึดอัดใจเป็นเรื่องของการเงินที่มันต้องจ่ายออกเพราะฉะนั้นต้องแก้เรื่องนี้ก่อนที่เราจะต้องโฟกัสก่อนส่วนเรื่องของความรักยังไม่ค่อยเด่นคนมีคู่ระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องค่ะสิ่งที่ควรระมัดระวังและอุปสรรคเรื่องสิ่งที่ควรระวังค่ะระวังเรื่องอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางที่ไม่รอบคอบใจร้อนวู่วามอึดอัดใจมากๆระวังทุกกายทุกใจระวังสุขภาพร่างกายภายในร่างกายจะเกิดอะไรบางอย่างที่ต้องเอาเงินไปปรับแก้ไขไปแก้ไขสุขภาพบริหารจัดการดีๆหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองหน่อยนะคะไปออกกำลังกายไปทำอะไรให้มันจิตใจผ่องใสเบิกบานหน่อยค่ะแล้วก็ลดความขัดแย้งในจิตใจนะคะอาจจะหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำเพื่อเติมเต็มตัวเองเนาะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้แนวโน้มจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแต่ต้องเลือกคุยนะจะได้เริ่มการงานอะไรดวงเหมือนมีอะไรบางอย่างเรื่องการงานที่ดีเกิดขึ้นแต่ก็ต้องลงมือทำด้วยความชัดเจนการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องดีแต่คุณอาจจะตั้งเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนมากพอเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนในเรื่องของสิ่งที่ต้องการเห็นไหมเนี่ยโฟกัสว่าต้องการอะไรก็ทำสิ่งนั้นค่ะแต่พอเราโฟกัสปุ๊บมันไม่ชัดเจนมากพอมันก็เลยให้คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นกลับมาปรับเรื่องของความคิดอึดอัดปรับในเรื่องของความขัดแย้งในใจบางทีดูเหนื่อยๆหน่อยช่วงนี้นะแล้วก็ศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมจะได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างการรายรับมีดีโดดเด่นแต่รายจ่ายมาแบบฉับพลันโดยรอบคอบระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางแล้วก็ใส่ใจสุขภาพแล้วก็เรื่องคนรักเนี่ยคนมีคู่ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบเกินจากขอบเขตความพอดีหรืออะไรทำอะไรแล้วดูแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ระวังความใจร้อนระวังการปะทะนะคะโดยรวมนะคะก็คือระมัดระวังในเรื่องต่างๆความคิดอารมณ์ความรู้สึกการแสดงออกความใจร้อนต่างๆระมัดระวังค่ะและนี่คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะและท่านใดที่สนใจเรื่องการเรียนทำนายดวงชะตาด้วยการ์ดจิตเดิมแท้ในลักษณะของอาจารย์ที่แบบข้อความเห็นชัดๆแบบนี้ค่ะนะคะก็สอบถามเข้ามานะคะเรียนเนี่ยคุณได้การ์ดฟรี1ชุดนะคะแล้วก็ได้คอร์สเรียนนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของอีบุ๊กได้เปิดดวงฟรีกับอาจารย์ด้วยก็สอบถามเข้ามาค่ะทุกอย่างนะคะต้องการให้คุณนำไปใช้ประกอบอาชีพได้จริงช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้จริงนะคะท่านใดที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะในที่ช่องทางต่างๆที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ